พี่ชอบผมไหม
ฮะ
แล้วพี่ชอบผมไหม
คิดนานเสียตัวนะหนึ่งสอง
ยอมดีกว่า
แล้วก็เคยเคยกินเราหรือยัง
ก็ต้องลองดูอ่ะ
เก่งไหมปกติขี้เก่งไหมก็ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
เป็นสิบ
ความแซ่บนะน้องนะ
กินน้ำมะพร้าวบ่อยปะเนี่ย รอบเดียวก็เหี่ยวแล้ว
You're still my favorite queen of the night, my friend. Let's drive off again. Let's drive off again.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกับอั้มค่ะที่กะเทยรีวิวนะคะ วันนี้อั้มอยู่ที่ร้านร้านหนึ่งที่บางแสนเป็นร้านที่แบบเปิดใหม่ แล้วก็สวยมากนะคะ ก็เลยขอทางร้านเนี่ยว่า พี่ค่ะวันนี้ขอมาถ่ายที่ร้านได้ปะเป็นสถานที่นัดเจอ นัดเจออะไร ผู้ชาย ก็ตามสไตล์กะเทยรีวิววันนี้ ขอ spoil ค่ะ วันนี้ผู้ชายเป็นไง
ดีขาวตี๋ ได้มากวันนี้บอกเลย
ได้เลย และไม่ได้มาแค่อันเดียวนะ งานกลุ่มอีกแล้ว แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage และก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยกะเทยรีวิวนะคะ อัปเดตคลิปมาทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน ตอนนี้ตามมาเลยค่ะ
One for the resting, for the adjusting, one for the tired hands.
นัดผู้ชายเอาไว้อะเห็นเห็นผู้ชายที่นัดเอาไว้ไหมผู้ชายดีไหมให้กี่คะแนน
สิบค่ะ
อุ้ยพนักงานยั่วตบค่ะ นี่เลย เฮ้ย โทษนะคะ เท่าไหร่คะเอ้ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อบาสครับฝากฝากด้วยครับ
มันเป็น signa เว้ย
ชื่อบาสครับ
บาสเท่าไหร่
เดี๋ยวครับร้อยเจ็ด
วันนี้มาล่อซื้อ
ผมก็มาล่อซื้อเหมือนกัน
ล่อแล้วต้องซื้อนะ
พอดีฝากฝากถามพนักงานด้วยว่าเมื่อกี้เต็มสิบนี่คือ เต็มเท่าไหร่
ก็ให้สิบเขาให้เต็มสิบไง
ไม่หักนะ
ไม่หักไม่หักแล้วหักไหมปกติเราหักไหม
หักดิบอยู่เหมือนกัน
เอ้ยเอียงไหม
ตรงอย่างเดียว
โอ้ย
ไม่มีงอขึ้นงอลงไม่มี
นี่อะไรเนี่ยรายการอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะถึงแล้วดูความใสของหน้าหน่อยทำหน้าหรอเอ้ย
สิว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 
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ชอบเด็กมีสิวเป็นการบ่งบอกว่าเด็กคนนี้กำลังเห่อ
สวัสดีครับ
เห่ออะไรเห่อ
ฮะก็เห่อสิวไง เดี๋ยวติดไมค์ก่อนดีกว่าอ่ะขออนุญาตติดไมค์นะคะ
ครับผม
ถอดกางเกงเลยค่ะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเอาจริงว่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องบาสแล้ว ซึ่งวันนี้เป็นผู้ชายที่เรานัดมากิน อืม
กินอะไร
กินกินข้าวกันที่นี่ไง แล้วก็อะ SMS หน้าจอบอกน้องบาสใหญ่ไหมคะ
ใหญ่อยู่ครับ บ้านหลังใหญ่
อ๋อมีห้องครัวไหม
มี
ครัวใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่ครับ แล้วพี่ชอบครอบครัวไหม
พูดได้เหรอ บางครั้งเนี่ยก่อนที่จะเข้าครัวเนี่ยก็คือต้องดูหน้างานก่อนว่าครัวน่าเข้าไหม ถ้าครัวใหญ่ก็คือเข้าไปแต่ถ้าครัวเล็กไม่เข้าไม่ชอบ
บูลลี่
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่คะน้องบาส
เรียนวิศวะครับ
วิศวะเอกอะไร
โยธาครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนวิศวะถามหน่อย
ตั้งใจจะเรียนตั้งแต่เด็กละ
อืมชอบชอบทางนี้เลย
ใช่ พอมาเรียนปุ๊บไม่น่าเลย คิดผิดจริง
แล้วใจจริงตอนนี้อยากเรียนอะไร
ก็อยากเรียนเหมือนเดิม
แล้วพูดทำไม
เอ่อ
ไปเรียน
ผมโปรโมทร้านปะ
ฮะ
โปรโมทร้านปะ
เอ้า รู้เหรอ ดูออกเหรอ รู้งานเวอร์มีสาวๆมาจีบบ้างไหม
มีบ้างครับ
ยังไงเล่า
ทักมาว่า ถ้าเลิกกับแฟนก็สติกเกอร์มาหาได้เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยอ่ะก็ถือว่าผู้หญิงยุคใหม่เนาะชัดเจนง่ายๆอะไรแบบนี้กระเทยล่ะมีกระเทยจีบปะ
ไม่เชิงมาจีบมากกว่าผมว่ารู้จักเป็นพี่เป็นน้องกันแถวๆเล่นมากกว่า
อืม อ๋อ คืออย่างเงี้ยคือสเปคกระเทยน่าจะชอบนะ เอ้ยไอ้เต้าอ่ะ เดี๋ยวพาไปรักษาสิวไม่เป็นไร ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งบาสไปเที่ยวร้านเราแล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากหิ้วกลับมาบ้าน แต่พอแบบอะไรยังไงแล้วว่าเขาเป็นกระเทยบาสจะทำยังไง
ผมคงต้องเลิกกินเหล้าแหละ
ข้อดีเรามีอะไรบ้าง
คิดยากนะ
อืม
ถ้าข้อเสียจะเยอะกว่าหน่อย
เอาข้อดีหน่อยข้อดีหน่อย
ข้อดีคือตามใจทำใจทุกอย่างเลย
ตามใจ
แค่นี้หลักๆก็แค่นี้ มองโลกแง่ในแง่ดี
เออ
ดีมากๆด้วยแค่นี้แหละ
จริง เออเออนี่แบบว่า ชื่นชม ถ้าเป็นแบบว่าคนมองโลกในแง่ดีคือต้องชื่นชม เป็นคนชอบเอาใจแฟนอืมวันหนึงเอาใจได้กี่รอบ
รอบเดียวก็เหี่ยวแล้ว ใจมันแฟบ
กลับไปเลย กลับไปเดี๋ยวนี้
แล้วพี่ชอบเอาใจไหม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นใคร
วันหนึงได้กี่รอบ
หลายรอบแล้วผู้ชายน่ารักอะไรเงี้ยเราก็ชอบเอาใจพิเศษ
โกหกมันบาปนะพี่สมัยเนี้ย พี่มีสเปคไหม
สเปคเหรอ
แบบ
ชอบคนเด็ก
แบบผมนี่ได้ไหม
君の虜になっ
ได้ชอบเด็กกว่าชอบเด็กในวิศวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูฟันฟันสวยมากเลยในยิ้มสิอย่ายิ้มมากพี่จ้องฟันอยู่
หุบเลยอย่างนี้
SMS หน้าจอค่ะ บอกว่าให้กัดปากล่าง และพูดคาว่าอาไปด้วยได้ไหมคะ
เออไม่ได้ ผมพยายามละมันดูเป็นเซ็กเสือมากกว่าเซ็กซี่ นี่เอ็นเอครับคุณจิตดีเอ็นเอบอกว่าอยากเห็นคุณจิตดีทำครับ
ไหนคะ
กัดปากล่างแล้วร้องอา
อืม
อืม
แล้วเคยโดนหลอกไหม
เคยเคย
โดนหลอกยังไงอยากรู้หล่อๆอย่างเงี้ย คิดนานเสียตัวนะหนึ่งสอง
ยอมดีกว่า
เอ้ยคิดว่าในร่างกายเรา ตรงไหนที่คือเสน่ห์ที่สุด
ผมชอบตา
จริงเหรอ
ตามันเป็นแบบว่าสีน้ำตาลน้ำตาล
เนี่ยขอดูหน่อย
เวลาโดนโดนแดดแล้วมันเป็นน้ำตาลน้ำตาลชอบมอง
ขอขอลองจ้องตาหน่อย ถ้าใครกระพริบตาก่อน เสียตัว เหมือนมีแต่ได้กับได้ปะ
ได้เนาะกำลังจะพูดเลย
หนึ่ง
รู้ว่าตัวเองเส้นตื้นอ่ะ
เออบาจี้หนึ่งสองสาม
กรรมการเขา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 กั้นขำครับ เขากั้นขำครับ
ตอนที่คุยกันก่อนที่จะมาเจอกันน่ะน้องบอกว่าน้องอะเป็นคนที่แบบกวนๆ ถ้าให้ระดับความกวนตีนของเราเนี่ยหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
ให้สักแปด
แปด
อยู่ตัวคนเดียวมันกวนไม่ค่อยได้ละถ้าถ้าอยู่กับแก๊งเพื่อนน่ะมันจะมันจะกวนได้ก็มีเพื่อนคอยส่งคอยเสริมเล่นมงเล่นมุกอย่างเงี้ยใช่
อืม หรอ อ่าฮะ แล้วถ้าระดับความแซ่บล่ะ
เอาไปสิบ
น้ำหนักตัวห้าสี่หรือห้าหก
อืม น่าสี่สิบแปด
อุ้ กลับบ้านไปเลยค่ะ
บูลลี่
นี่สเปคสาวๆที่ชอบเป็นยังไง
คือไม่ไม่รู้ว่าสเปคตัวเองเป็นยังไง แต่ถ้าเรียงจากที่เคยคุยเคยคบมาก็จะส่วนมากก็จะหมวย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 ขาวๆประมาณ
หมวยหมวยขาวขาวๆ
แต่ไม่ได้ยินคำว่านมใหญ่เพราะไม่มีแฟนนมใหญ่เลย
พูดแล้วหมดสิทธิ์แล้วอะ ตากล้องบอกว่าอยากให้น้องเปิดหน้าผากให้ดูหน่อย เปิดหัวน้องหน่อยขออนุญาตนะคะอ่ะเปิดหัวเปิดหัวหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ลั่น เออ
ได้อยู่ได้เลยอ่ะไม่ใช่ได้อยู่
ได้เลย
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ปลอบใจกันนะชัด
ได้ได้ได้
ได้ เห็นวันนี้บอกว่ามีเพื่อนมาด้วย
มีเพื่อนมา
หล่อเท่าเราปะ
มีรอกันเยอะ นี่รอสไตล์เกาหลีสไตล์เกาเลยเกา
เออ เออผมว่าพี่กำลังคันเลยนะ
เการอคมดิ
ถ้าไม่หล่อนะ เสียตัวนะ โอเคปะ
ไม่รอผมยอมขับรถกลับเลย
เฮ้ย
อ่า
น้องมันก็จะไม่ยอมเสียตัวให้กันทันทีเนาะ
You know the time has come for breaking some new ground.
นี่หุยได้เลยอ่ะ นี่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 อุ๊ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อตรงนี้ฮะ ชื่อซันครับ
ซัน เออทำไมถึงชื่อซันอ่ะ
ซันภาษาจีนป้าตั้งให้ แปลว่าสาม
เอาจริง ๆป่ะ ตอนแรกฉันเข้าใจว่าซันคือพระอาทิตย์
พี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเลย
ป้าตั้งให้ว่าลูกชายคนที่สามคือเป็นน้องคนที่สาม
รอตระกูลจิระอนันต์ป่ะเฮงซวย
จีนเตียฮะ
เออเอาละหนึ่งโอเคนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับผู้ชายวันนี้จุกๆสองคนสองอัน คิดว่าใครหล่อกันซันกับบาส
ให้บาส <laughs> มันหล่อที่สุดแล้ว
ผมเก๊กขึมอยู่
เอ้ย
เพื่อนชมเพื่อนชม
ถามก่อนว่าซันอะชอบผู้หญิงแบบไหน
แบบไหนก็ได้ครับ
ที่เขาชอบผม
ที่เขาชอบผม
มันอะไรดูน่าสงสารอย่างนั้นวะ
ไม่มีคนรัก
จริงเหรอ โอ้ยเข้ามาดูได้ใกล้สิเอาแบบเนี้ยเออ คนดูแบบได้ไหมคะ ข้อดีเรามีอะไรบ้าง
ข้อดีก็
ใหญ่ อ่า
อันนี้
ยาว
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อุ้ย
ยืนยันยืนยัน
ความ
ยืนยัน
เอ้ย
ยืนยัน
อ้าวทำไมรู้อ่ะ
เอาเอายังไงเนี่ย เคยวัดกันเหรอ
ประตูเป็นรู
โอ้ยอ่ะอ่ะข้อที่สามอย่าง เดี๋ยวไกลสาระก่อนพี่
ใหญ่ยาว เร็ว
เสียวท้องหน่อย มีกระเทยมาจีบบ้างไหม
ก็ร้านเหล้าเนี่ย เขาก็ลากลากไป
ลากไปยังไง
ก็ลากไปนั่งด้วยที่โต๊ะอะไรแบบนี้
อ๋อนึกว่าลากไปดื่มเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ แล้วกระเทยเคยกินเราหรือยัง
ก็ต้องลองดู
วันนี้พี่พามาร้านเน้นปูเป็นร้านที่แบบว่าปูล้วนๆเลยกินอาหารทะเลได้ไหม
กินได้
ชอบเน้นไหม
ชอบเน้นๆ
เอาเมนูที่แบบแนะนำอะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
โคตรเน้นปูค่ะ
พูดไม่เพราะเลยอะทำไมเป็นแบบเนี้ย
เพราะว่ามันโคตรใหญ่ค่ะ
อ๋อโคตรใหญ่
ค่ะเพราะเราใช้ปูทั้งหมด
อ่า
270 กรัมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเมนูพิเศษสำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ผัดพริกแกงปูกับผงกะหรี่ปูค่ะ
อืม จัดมาเลยค่ะ มาเลยเนาะผู้ชายหิว ถามหน่อยว่าอย่างเงี้ย เขาชอบแบบไหน
เด็กเรียนเภสัช
เขาบอกว่าสเปค
เดี๋ยวหายหมด เดี๋ยวหายหมด
สเปค
เขาถามว่าสเปคไม่ได้เอามาเผาเพื่อน
อ๋อ
สเปค ไม่ใช่แฟนคือคนไหน
สเปค
ต่อไปก็น่าน่ารักเรียบร้อย
ให้ตรงกับที่กูตอบเลยนี่หว่า
โอเคนะคะ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะคะ กับร้านเน้นปูคือจัดมาแบบยั่วๆมากดูอันนี้ดิ เป็นจานใหญ่ที่สุดของร้าน กินได้ประมาณสี่ห้าคน แล้ววันนี้คือเป็นงานกลุ่มไง เอาผู้ชายมาสี่ห้าอัน ก็เลยแบบว่าสั่งจานนี้มาเลย อ่ะกินกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือสั่งเป็นขนมจีนมาด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้คือแนะนำจะมีแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน เป็นขนมจีนน้ำยาปูนะคะ กลมกล่อมกำลังดี แล้วเนื้อปูคือแน่นมาก แน่นมาก ใช่แล้ว
เนื้อปูเหรอ
เนื้อปู น้องซันขำได้อ่ะ คือเป็นบุญมากเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแบบผู้ชายขี้เก๊กอ่ะ อืมมีคนเคยบอกมาว่าเราขี้เก๊กอ่ะ
ไม่มีฮะ
จริงเหรอ แต่พี่ก็ถือว่าแกขี้เก๊กนะ เก๊กบ้าง
อืม
ไม่นะพี่ ไม่ไม่รู้จะเก๊กตรงไหนเลยผมก็ไม่ค่อยเก๊กเท่าไหร่นะ เก๊กไหมปกติขี้เก๊กไหมก็ไม่ไม่ค่อยเก๊กเท่าไหร่นะ
เอออ่ะกินข้าวจานนี้เป็นไงรีวิวหน่อยค่ะ รีวิวค่ะรีวิว
รีวิวกะเพราปู
ใช่เหรอ
น่าจะนะ ผมกินนะ
อือฮะ อันนี้คือกะเพราแท้นะ ไม่มีถั่วฝักยาวอืม
แล้ว ผมมีถั่วฝักยาวคือกะเพราไม่แท้
อืมนะคะ ก็คือรสชาติโอเคใช่ไหมแน่นไหม
แน่นมาก
เน้นไหม
เน้นมาก
แรงนะ
แรงมาก
อืมจุก ได้เลยอ่ะ ต้องจุกนะ ต้องจุกจุกนะ เพราะว่าร้านเนี้ยเขาบอกว่าเน้นปูจุกจุกเป็นไงบ้างจานนี้
เดี๋ยวชิมให้ดูครับ
อ่า
พริกแกงปูโคตรปูแน่น
อืม
ให้เยอะเลย
โอ้จริง คือจานหนึ่งอ่ะแบบ
ให้เยอะมาก
เยอะมากแบบอย่างที่เขาบอกปูจุกจุกๆเนื้อเน้นเน้นๆไข่ไม่เน้นเราเน้นปู บาสเวลาเจอคนถูกใจ แกจะเข้าไปจีบเขายังไง เจอกันในร้านอาหารสมมติว่าพี่เป็นผู้หญิงนะที่แกบอกว่าจะเข้าไปจีบ
ผมไม่เคยจีบใครแบบตัวเป็นๆเลยนะ คือผมแบบ
จีบเดี๋ยวกันจีบตอนไหนจีบตอนตายเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
ไงวะงง
แบบว่าเห็นเห็นนั่งอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ผมแบบไม่ได้เข้ามานั่งคุยแบบว่าพี่ขอไลน์ขอเบอร์หน่อย ผมว่าเล็งเล็งไว้ก่อน แต่ผมไม่ได้เข้าไปแบบว่าทักโดยตรง
ซันแล้วซันจีบผู้หญิงจีบยังไงคะ
จีบจีบไม่เป็นครับฉันจีบผู้หญิงไม่เป็น
ไม่เป็น
โมพี่
ตอแหลเนี่ยตอแหลแล้วหนึ่งอ่ะแล้วสาวๆจีบบาสเขาเข้ายังหายังไง
เหมือนมาแอล
อืม
มากกว่า น่ารักนะอะไรอย่างงี้
เออ ราคาเท่าไหร่ ใหญ่ไหม
สามร้อยขาดตัว
เอ้ย เดี๋ยวเราลองกินของทอดดีกว่า กรอบมาก
ยังไม่ได้กิน
อะยัง อันนี้เป็นที่เขาแนะนำเลยนะคะ อ่ะ ชิมนะคะ
อืมอืมอืม
อะไรนะ อะไรนะ
อร่อยครับ
อ๋อเต็มปากเนาะพูดลำบาก อืมเป็นไงบ้างคะซันเฮ้ย บอส เออ
บาส
บาสเออ อะไรของมึง เฮ้ย ไม่ลองดิ มาถึงจานสำคัญจานนี้ จานใหญ่ ให้ลองกินคนละคำแล้วบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง
อร่อยเกินคาด
ยังไม่ได้กินเลยกินก่อน
เฮ้ยกินเลยกินเลยกินเลย
จานนี้กันดีกว่าเรากินจานนี้กัน
อันเนี้ยเหมาะสำหรับการมาสี่คนแล้วก็ลุมกินกัน
ลุงกินที่ไหนพี่
ที่นี่ ที่เด่นป
แล้วเขามีสั่งกลับบ้านนะ
ู มีจ้ะ
สั่งกลับบ้านกินที่ไหน
กินในห้องก็ได้
ห้องนอนนะพี่ หัวเตียงบ้างขอบเตียงบ้างสี่คนรวมกันไป
กินปูเหรอ
มึงกินปู
วันหนึ่งเอาใจได้กี่รอบ
โอ้หลายรอบ
เออ
เป็นสิบ
ความแซ่บนะน้องนะ
กินน้ำมะพร้าวบ่อยปะเนี่ย เดี๋ยวเมียก็ไปแจ้งความที่โรงพักหรอก
สมมติว่าพี่เป็นแฟนน้องซัน และพี่งอนอยู่ซันจะงอพี่ยังไงดีคะอ่ะสมมติว่าพี่แบบงอนมาก งอโอ๊ยหงุดหงิด
เป็นไร
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่
เป็นอะไร เป็นอะไร เธอเป็นไร
หงุดหงิดอย่ามายุ่งได้ป่ะวันนี้เป็นเมนไม่มีอารมณ์จะคุยอะไรกับเธอทั้งนั้นแหละ
เธออยากได้อะไรเปล่า
ผ้าอนามัยห่อหนึ่งไปซื้อให้หน่อย
ได้เพราะผมก็เจอ
เป็นไรอ่ะ
เป็นคน
สักทีดีมาก
อืมกำหมัดแล้วนะเป็นไรก็ไม่ยอมบอก แต่พูดไม่ได้นะ ในใจในใจในใจทำหน้า
เออแต่แต่ในใจกับ
อืมไม่ได้
กันแล้วนะ
ในใจหนึ่งไอ้สัส
เออ
รอกรอกรอก
เออไม่คำตอบแรกคือความจริงสันดานดิบเลย เคยโดนผู้หญิงหลอกปะ
ไม่เคยครับ
จริงเหรอ
เคยจะหลอกผู้หญิง
เอ้ย
หลอกเราไปพูดเล่น
คำพูดแรกจริงเสมอ
คำตอบแรก จริงเสมอ
คำตอบ
แกฉันว่าบรรยากาศร้านมันโอเคเนาะเพราะเหมือนกับว่ายิ่งดึกแสงยิ่งสวยเปิดตั้งแต่สิบโมงนะคะ ถึงตอนเย็นไฟก็จะแบบสว่างสวยๆแบบนี้เลยพาสาวๆมาได้ต้องโดนตบแล้วแหละ
พี่ชอบผมไหม
ฮะตอบได้เหรอวะน้องมอง
ว่าพิธีกรชอบทุกคน
พยายามมองอยู่ว่าแสดงหรือเปล่าหรือว่าจริงจัง
ชอบตรงไหน ชอบตรงไหน
ชอบบุคลิกความขี้เก๊กของแกนี่แหละ
ผมไม่ค่อยเก่งหรอก
จริงแกเก๊กใหญ่ปะ
ใหญ่
นั่นแหละก็คือพี่ชอบแบบนั้นแหละ ไม่อยากจะอ้อมค้อมแล้วเอาตรงๆไปเลย
แล้วพี่ชอบผมไหมชอบผมตรงไหน แล้วพี่ชอบผมไหมชอบผมตรงไหน ตรงตาเหรอ หรือว่าหัวหรือว่าอะไร แล้วพี่ชอบผมไหมอ่าผมรู้แล้ว
เอ่อ
พี่ชอบผมแน่ใช่แหละ
เดี๋ยว นิสัยการพูดจาทั้งสองคนนะคะ มีเสน่ห์แตกต่างกันตอนแรกที่เจอมาเดินมาลงจากรถเนี่ย รู้สึกว่าเฉยๆ ดูหยิ่งเลย ดูเข้าถึงยากเลย แต่พอพูดแล้ว น่ารักมีเสน่ห์คือดีเลยอ่ะอืมเพราะพี่เป็นคนชอบโดนหยิบ
One for the rusting, for the adjusting, one for the tired hands.
โอเคนะคะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้องบาสแล้วก็น้องซันเป็นไงบ้างมาจากกระเทยรีวิวเอาเราก่อน
ก็สนุกดีครับ
อือหือ
ชอบ ชอบร้านชอบมาก
อ๋อ คือเมื่อกี้คือแบบคิดไปแล้วนะ เออ แล้วเราเป็นไงบ้าง ชอบไหม
ชอบครับ ชอบร้านร้านสวยเหมือนกัน คนสวยเหมือนกัน
ใครนะคะ อยากมาร้านนี้ก็มาได้เลยนะคะ กับร้านเน้นปูนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าเปิดใหม่แล้วอาหารอร่อยมากเป็นแบบเกี่ยวกับปูเลย ถ้าชอบปูต้องร้านเน้นปูนะคะ จุกๆยั่วๆใครไม่เน้นเราเน้นปูเวอร์สองคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายน่ารัก ง่าย ๆ ใครมาก็ได้เนาะลองทักๆมาไม่ยากหรอก
ฟังดูแปลกๆ ง่ายๆนะ
เออแหละอ่ะโอเคนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับน้องซันนะคะ แล้วก็น้องบาสนะคะ ที่วันนี้มาแบบว่าสนุกสนาน entertain กับกะเทยรีวิวนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะทั้ง Facebook แฟนเพจ YouTube ด้วยนะคะ คลิกไปเลยกะเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน กวนมากเลยอ่ะ โอเคนะคะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน
Queen of the night, my friend, let's drive off again. Let us drive off again.
สามสองหนึ่งเริ่มดิ
อ๋อผมผม
เออ
นึกว่าต้องเราถาม
เอาจริงป้านอกรอบหน่อยสองคนนี้แต่งใส่เสื้อผ้าเหมือนรู้เว้ยเนาะ
แม่นัดกันด้วย
ไม่นัดกันเลย
แม่นัดกันจริงๆ เรื่องจริงเลย
รอ ถ้าวันหนึ่งเกิดไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน แกจะแบบว่าเสียสละให้กันได้ปะถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นพี่เอง
อ๋อเสียสละเลยครับ เอาไปเลยบ้า
อย่าเอาลงสิเราต้องผงาดขึ้น อย่ากดลง
ยังไม่มีอารมณ์
อารมณ์อะไร อยากเป็นเชฟก็ทำอาหารเก่งเหมือนชีวิตจริง
ถ้าเชฟบ้ามาหาไปแล้ว ลืมอ่ะ
ใครมันจะเล่นเชฟบอกเชฟบาร์อะไรสาระเชฟบะ
โอ้ยพูดมาขนาดเลยนี่กำมาแล้วนะเพิ่งมาไงเนาะ
เสียทาง
แถวนู้นมีต้นมะพร้าวด้วยเหรอ ผมนึกว่าสีชาไม่มีนะนึกว่ามีแค่พัทยาน่ะ
ไปบ่อยเหรอ
ไปบ่อย
จริงมาก
ผมไม่ได้ขับนะ ผมเป็นคนยืนใต้ต้นมะพร้าว
Ven pa' acá. Oh yeah, loca. Ven pa' acá.